ข่าวนี้ต้องไปทำข่าวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทุกวันครับเพราะว่าทนายบอสพอฮะทนายวิทูลเก่งงานนั้นไปพบบอสพอทุกวันเลยนะครับคุณผู้ชมฮะและหลายคนก็บอกว่าเป็นการไปรับออเดอร์จากบอสพอครับว่าจะมีการสั่งให้ดำเนินคดีกับใครแต่ว่าจนถึงวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าที่เป็นข่าวว่าจะดำเนินคดีกับคนนั้นจะมีการแจ้งความกับคนนี้จนถึงขณะนี้ทนายของบอสพอยังไม่ได้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับใครเพิ่มเติมนะครับแต่ว่ามีประเด็นหนึ่งครับหลังจากที่ DSI มีการรับคดีบริษัทไดคอนกรุ๊ปเป็นคดีพิเศษปรากฏไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินครับคุณผู้ชมครับและพบว่ามีการโอนเงินให้กับแม่ของนักการเมืองสอเสือเป็นเงินกว่า 2,500,000 บาทครับซึ่งทนายบอสพอก็เป็นการชี้แจงครับคุณผู้ชมบอกว่าเงินที่โอนให้กับแม่นักการเมืองสอเสือนั้นเป็นเงินทำบุญครับ เรื่องนี้ทางด้านของคุณวิทูลเก่งงานนะครับทนายความของบอสพอครับได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากเข้าเยี่ยมบอสพอรวมทั้งบอสผู้ต้องหาคนอื่นๆภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับโดยเมื่อวานนี้ครับได้มีการพูดคุยกับทีมทนายหลายทีมนะครับเพราะว่าเข้ามาที่เรือนจำกันหมดโดยมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการแบ่งงานในทีมทนายความนะครับและขณะนี้ได้มีการแต่งตั้งทนายความแบบไขว้กันครับเพื่อสามารถพูดคุยกับผู้ต้องหาได้ทุกรายโดยทนายทุกคนจะเป็นทนายให้กับผู้ต้องหาทั้ง18คนนะครับเพื่อให้การทำงานนั้นมีความคล่องตัวมากขึ้นในการต่อสู้คดีร่วมกันและก็ได้มอบนะครับเอาเอกสารมอบอำนาจมาให้บอสพอเซ็นเพื่อมอบอำนาจให้ไปดำเนินการต่อที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ครับเพื่อมีการเตรียมนำพยานกว่า 2,000 คนเนี่ยนะครับเข้าให้ปากคำกับ DSI ครับโดยยืนยันว่าการนำพยานนะครับมาให้ปากคำกับทาง DSI นั้นไม่เกี่ยวข้องกับการดึงสำนวนคดีให้ล่าช้าแล้วก็ส่งไม่ทันฟ้องนะครับซึ่งทางด้านของคุณวิทูลเองก็ยืนยันนะครับว่า พยาน 2,000 ปากกว่านั้นเนี่ยนะฮะทุกคนรับปากว่าจะมาปากคำแล้วนะครับผมโดยทางด้านของแต่ละคนนั้นก็เป็นการยืนยันนะครับว่าได้ดำเนินธุรกิจกับบริษัทไดคอนกรุ๊ปมีการจำหน่ายสินค้าจริงแล้วก็ธุรกิจของบริษัทไดคอนกรุ๊ปนั้นถูกต้องตามกฎหมายขณะเดียวกันคุณวิทูลก็พูดถึงประเด็นที่พรรคพลังประชารัฐออกมาแฉข้อมูลครับว่ามีคนในพรรคเพื่อไทยเกี่ยวข้องกับบริษัทไดคอนอยู่เบื้องหลังแล้วก็เชื่อมโยงกับกรณีไดคอนกรุ๊ปนะครับทางด้านของทนายวิทูลก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ทราบแล้วก็มองว่าคงเป็นการโยนกันไปโยนกันมาและเป็นเรื่องทางการเมืองที่ฝ่ายการเมืองก็ต้องไปจัดการกันเองทีนี้มีประเด็นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเป็นข่าวหลังจากที่ทางด้านของอนุกรรมการของ DSI ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินแล้วพบว่าบอสพอครับหรือว่านายวรัตพลวรัตวรกุลมีการโอนเงินกว่า 2,500,000 บาทให้กับแม่นักการเมืองสอเสือนั้นทนายวิทูลบอกว่าตนเองเนี่ยยังไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลแต่เท่าที่สอบถามจากบอสพอบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเงินทำบุญครับเป็นการทำบุญร่วมกันซึ่งต้องมีการโอนเงินไปที่บัญชีแม่ของนักการเมืองสอเสือเพราะว่าแม่ของเขาทำบุญทุกเดือนและเป็นการโอนไปร่วมทำบุญเฉยๆไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิปเสียงนะครับขณะเดียวกันนะแม่ของนักการเมืองสอเสือนั้นบอสพอนับถือเหมือนแม่คนหนึ่งฮะไปฟังเสียงของทนายวิทูลเก่งงานทนายความของบอสพอครับ
พอเรื่องเงิน 2.5 ล้านที่โอนให้กับแม่
โอ้ถามแล้ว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 
เป็นยังไงบ้างคะ
เงินทำบุญเงินทำบุญ
สรุปเป็นเงินทำบุญจำนวนเท่าไหร่คะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอนกี่ครั้งอะไรยังไงบ้าง
จำไม่ได้ก็โอนให้อยู่ตลอดอ่ะ
ทุกเดือนไหมคะ
เอาให้บ่อยเอาให้บ่อยแต่ทุกเดือนไหมผมไม่ทราบ
ระยะ
แ
แค่ไหนคะ
เวลากี่ปีอะคะ
กบอกว่าบางทีแกขอดู statement นิดนึงบางทีมันลืมไปแล้วมันลืมไปแล้ว
แต่ละครั้งนี่โอนหลักหมื่นหรือหลักแสน
หรือหลักล้าน
แกจำไม่ได้หรอกแกบอกแสนหนึ่งก็มีหลักแสนก็มีบ่อยด้วย ครับ
บ่อยนี่บ่อยแบบเป็นรายเดือนหรือว่าเป็น แล้วแต่
แล้วแต่มึงผมไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวก็ให้แกให้เห็นเอกสารก่อนผมไม่เห็นเอกสารเลย
งาน
นอกจากนี้ทางด้านของทนายวิทูลเองก็บอกด้วยนะครับเชื่อว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI น่าจะมีการขยายเป็น7 ฝาก 84 วันนะครับดังนั้นบอสต่างๆก็คงจะต้องอยู่ข้างในเรือนจำไปยาวๆส่วนจะส่งฟ้องสำนวนทันหรือไม่อันนี้ไม่ทราบเพราะไม่ใช่ปัญหาของทนายวิทูลนะฮะแต่ว่าจะต้องเอาพยานมาสอบให้ครบและย้ำว่านะฮะไม่ได้เป็นการประวิงเวลาเพราะว่าการทำคดีต้องสอบทั้งความผิดและความบริสุทธิ์ด้วยส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับผู้ชมครับเรื่องของการจะแจ้งความดำเนินคดีกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐหรือว่าคุณเอกสายไหมต้องรอดผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะฮะและพยานเท็จที่มาเปิดเผยข้อมูลเรื่องของกรณีที่ระบุว่ามีการโอนเงินคริปโตเคอเรนซี 8,000 ล้านบาททนายวิทูลบอกว่าได้มีการหารือเรื่องนี้ในเรือนจำด้วยนะครับแล้วก็จะแจ้งความต่างกรรมต่างวาระกันเพราะทราบว่าคุณเอกภพนั้นมีการเดินทางไปข้อมูลหลายที่นะครับทั้งที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ขณะเดียวกันก็ไม่ได้กังวลใจนะครับหากคุณเอกภพจะมีการฟ้องกลับนอกจากนี้ทนายวิทูลนะครับก็บอกว่ามีประเด็นที่รับมอบหมายจากบอสพอซึ่งทำอย่างเร่งด่วนครับโดยวันนี้ 10 นาฬิกาครับจะมีการเดินทางไปที่ DSI นะครับเพื่อยื่นหนังสือขอดำเนินการ 2 ประเด็นคือ 1 สอบถามละเอียดครับเรื่องของการที่จะนำพยานฝ่ายของตนเองนะครับก็คือพยานฝ่ายบอสทั้งหลายแล้วก็ของบริษัทไดคอนกรุ๊ปกว่า 2,000 คนเข้าให้ปากคำว่าจะต้องไปให้ปากคำกับ DSI หรือปคบและข้อที่2ครับคือขอ DSI พิจารณาดำเนินคดีกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐหรือคุณเอกสายไหมต้องรอดและพยานที่คุณเอกสายไหมต้องรอดพามากรณีที่มีการนำพยานเท็จเข้ามาพบกับตำรวจและอ้างว่า DSI เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่รับเงินจากบริษัทไดคอนกรุ๊ปนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับมีการเปิดเผยจากคุณเอกสายไหมต้องรอดนะฮะหรือว่าคุณเอกภพเหลืองประเสริฐครับโดยยืนยันว่าพยานบุคคลที่ทางด้านของคุณเอกสายไหมต้องรอดเนี่ยพามานั้นเป็นคนให้ข้อมูลด้วยตัวเองครับคุณผู้ชมครับว่าข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกรณีบริษัทไดคอนกรุ๊ปหรือว่าบอสเนี่ยมีการโอนเงินเป็นเงินคริปโตเคอเรนซีต่างๆนั้นก็เป็นข้อมูลที่พยานนั้นให้ข้อมูลกับทางสายไหมต้องรอดโดยยืนยันว่าสายไหมต้องรอดไม่ได้มีการตั้งหรือปั้นพยานเท็จรวมไปถึงว่าเป็นการให้ข้อมูลเท็จแต่อย่างใดนะฮะแม้ว่าทางด้านพยานรายดังกล่าวก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อเช่นกันครับคุณผู้ชมครับบอกว่าที่ผ่านมานั้นตนเองนั้นเป็นการจับแพะชนแกะเองนะครับแล้วก็เป็นการวิเคราะห์ของตัวเองรวมทั้งอ้างว่าคุณเอกสายไหมต้องรอดแล้วก็ทางสายไหมต้องรอดนั้นบังคับให้เขาพูดนะฮะคุณผู้ชมฮะข้อมูลส่วนนี้ไม่ตรงกันนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเมื่อทนายบอสพอจะดำเนินคดีดังนั้นเดี๋ยวก็ต้องดูฮะเพราะว่าทางคุณเอกสายไหมต้องรอดแล้วก็รวมทั้งพยานรายนี้เนี่ยจริงๆมีการให้ข้อมูลกับสื่อแล้วแต่ว่าข้อมูลไม่ตรงกันแต่ว่าหลังจากนี้เมื่อพยานทนายบอสพอจะดำเนินคดีก็เดี๋ยวคงต้องมีการให้การกับตำรวจตรงนี้